ทำไมไม่มีอ่ะ กู stream แล้วแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ ขึ้นยัง เอามาดูดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โย่ what's up วัยรุ่น โย โย สวัสดีครับ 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 To the max to the max to the max ไปยิงในโซนฟรีสไตล์หน่อยละกัน มันขึ้นไหนไหนอะ
ไอ้อ้วนเสียงมันลง
สวัสดีครับ
พูดเยอะ
วันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องหัวกันนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอมาดูกันนะครับ ดูครับ เป็นไง แดงเถือก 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 แดงเถือกนะ แดงเถือก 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 แดงเถือกเลย แดงเถือกเลยไม่ไหวนะ ดาว
บ้านกูสิ
เฮ้ยเอ้ย แดงเถือก เฮ้ย เกินไปไหมอ่ะ เกินไปนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นนะฟรีสไตล์แอคชั่นเป็นหนึ่งทีครับซาบับเนาะ แดง แดง ว่าทำไมยิงไม่โดนเลยวะแม่งเอ้ย ปิดไลฟ์ครับปิดไลฟ์ครับไม่มีคนดูครับปิดไลฟ์ครับ
ดูอยู่
ไม่มีคนดูปิดไลฟ์ครับอย่างนี้ ยิงไม่โดนเลยว่ะ แดงเถือก แดงเถือก แดงเถือกแดงเถือกเมื่อกี้แดงเถือกแดงเถือก เห็นไหมครับเห็นไหมครับแดงเถือกครับแดงเถือกครับ ดาว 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 ดาวแล้วเหรอ เขาปิดมายังไงครับผมอยากรู้จังเลยครับไอ live stream เนี่ยเขาปิดมายังไงครับผมถามเลยครับใน NVIDIA ครับเขาปิดมายังไงครับเขาปิดมายังไงครับใน NVIDIA ครับเขาปิดมายังไงครับบอกผมหน่อยครับ 9เกินไปนะบางทีอ่ะเกินไปนะ เขาเล่นด้วยความตั้งใจก็ยังทำอย่างนี้อีก เกินไป เออเจ๊นักแข่งออกไม่ไหวไม่ไหวแต่แรงแดดแรงแดดแรง ไปตบเด็กหน่อย ตบเด็กหน่อยละกัน
Get done with that, light another match. Set ablaze to the maze full of competitors. My instincts are in sync, my only weapon, bruh. And I ain't backing down, I ain't giving up. They wanna tear it down,
สวัสดีครับสวัสดีครับ
it up.
อย่าไปสนใจนะพี่ผมรู้ว่าอะไร
Survival of the fittest, I ain't running, man. That's the sound of the victory. After it's all done, you'll remember me. I'ma take it to
ดาว
I'ma take it to you.
ไฮไลท์เซฟ
I'ma take it to the max, I'ma take it to you.
ไฮไลท์เซฟไฮไลท์เซฟ
I'ma take it to you.